ด้วยงบ 500 บาท ผมจะเดินทางจากจังหวัดแพร่ไปกินกาแฟที่ลำปาง มาดูกันครับว่าจะได้กินกาแฟไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัดลำปางครับ ด้วยรถโดยสารสาธารณะนะครับ เราเดินทางไปเจอร้านกาแฟที่ไหนเราก็แวะกินด้วยงบประมาณ 500 บาท ว่าจะเป็นเหตุการณ์จะเป็นไงตามมาดูกันครับ มื้อเช้าเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยโมก้าพอต เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้แล้วครับ ไปสถานีรถไฟครับ ถึงแล้วครับ สถานีรถไฟ เราเข้าไปซื้อตั๋วนะครับ ตั๋วรถไฟ ไปลำปางครับ 23 บาท สวยมากครับสถานีนี้
บะหมี่หมูแดงน้ำเย็นจ้า
บรรยากาศบนรถไฟก็ดีครับ ดูมีเรื่องราวดีครับ สถานีหน้าก็ลำปางแล้วครับ
ลำปางนะคะลำปาง
ตอนนี้มาถึงสถานีลำปาง ไปไหนต่อเดี๋ยวหาข้าวกินก่อนดีกว่า เที่ยงพอดี เที่ยงกว่า เรียบร้อย อิ่มอร่อยใครมากินได้นะครับ หน้าสถานีรถไฟพอดีกินข้าวเจอพี่เขารถสองแถว โชคดีเจอพี่เขาพี่เขาจะไปส่งให้ ดีเลย เดี๋ยวเลยไปส่งลูกชายที่หอพัก ครับ นี่แหละครับ กัดหอพักชาตรีถึงแล้ว โอเคนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวปอกกลับละ เสร็จเรียบร้อยภารกิจ ส่งลูกชาย บ่ายโมงกว่า เหลือเวลาก็ หาร้านกินกาแฟแล้วครับ ให้ลุงก็พาไป นั่งรถลุงเที่ยว โอ้เป็นสะพานแม่น้ำวังครับ แม่น้ำวังครับ จังหวัดลำปาง นี่เขาเรียกสะพานดำ สะพานรถไฟ อันนี้ก็เป็นวงเวียนไม่รู้เรียกวงเวียนอะไร จังหวัดลำปางสมัยก่อนรถม้าเต็มหมดครับ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยรถม้า ผมให้ลุงแกไปส่งสถานีขนส่งนะ ถึงแล้วครับสถานีขนส่ง จ่ายตังค์ลุงแกก่อน ขอบคุณครับลุงโชคดีครับ รถนี้แหละครับที่ขึ้นกลับ ตอนนี้ตังค์เหลือ150 บาท ค่ารถก็100เหลือ50 บาทก็หากินแถวนี้แล้วครับเพื่อนๆร้านเท่ๆไม่ได้ไปแล้วครับ นี่ไงเจอแล้วครับ เม็ดกาแฟนี่ก็ เขาก็มาส่งนั่นแหละครับ หรือว่าซื้อเองครับ
เจ้าฟังชื่อเองเจ้า
อ๋อ ครับ ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ นี่ก็อีกแก้วนึงครับกาแฟบขส. คงต้องกลับแล้วครับรถคันนี้แหละครับ เดินทางกลับแล้วครับ จ่ายค่าอเมริกาโน่ไป30กาแฟร้อนอีก10 บาท เหลือตังค์อีก10 บาท ถึงแพร่เรียบร้อยสวัสดีภาพ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับ ถึงแม้ว่ากาแฟจะไม่ประทับใจก็ถือว่าภารกิจสำเร็จครับ เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวมีกาแฟดีๆที่ไหนลุงเอพาไปกินอีกครับ หรือถ้าใครอยากได้อุปกรณ์ชงกาแฟหรือว่าเมล็ดกาแฟ ไว้กินนะครับ กดได้เลยครับที่ลิงก์ครับเดี๋ยวลุงเอวางลิงก์มาให้ครับ หรือถ้าใครมีกาแฟดีๆก็บอกลุงเอครับลุงเอจะไปกินครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ